สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับเดี๋ยวจะพา มากมีแต่งตัวแต่งตัวนะครับ แต่งสวย แข่งกับน้องดูเดี๋ยวให้น้องหมวยเป็นมือกล้องนะครับ เดี๋ยวให้ปามี่เป็น
สวัสดีค่ะ
ล่าสุดเป็นหมานาแล้วตอนนี้
ปามี่เป็นเป็นคนตัวช่วย
ไปใส่ชุด
แต่งตัว
เร็ว
ใส่ที่ไหน
นี่ตรงนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวแป๊บกำลังหาที่ลง
หนูหนูเป็นคนหยิบชุด
น้องสาวสวยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่มากมี
เป็นคนหยิบชุดให้นะภูมิ
เอาป้ามนะครับ
แม่ ที่สอง
เออเออ
จะมากัดขาเขา
อันนี้ของเราด้วย
เทพเจ้า
เดี๋ยวดูดู
น่ากลัวตัวใหญ่
อ้าว
คนสวย
อุ้ยทำไมฝุ่นฝุ่นเลยอ้าชุดอาชุดมา
คนสวยของเรา
หยุด ขึ้นมา
สามีดึงแต่งใส่ชุดใหญ่ก่อน
เฮ้ยมามี วันนี้
เป็นไรมัน
เฮ้ย
มันนี่มันนี่อยากลองชุดหรอมันนี่
มันนี่อยากได้ชุดสีแดงหรือเปล่า
มันมันนี่อยากได้ชุดไทยเหรอ มามีเดี๋ยวใจเย็นลูก
อ่ะถอยก่อน
ล่าสุดมานี่แล้ว
ถอยก่อน
ล่าสุดเทพเจ้าก็ขึ้นแล้ว
ฮึ
นี่นะคะ
โอ้ย
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นชุดที่ ตรงใส่หาง
โอ้ชุดนี้แพงก็อ้วน
อืม
เอ้า
ชุดสวย อ่ะมันนี่เป็นไร
ทำไมมันไม่มีเสียง
ปวดจี
มีเสียงแล้วว่าลูก
มันนี่มันนี่อยากเห็นพี่พี่มากมีสวย
อ่า โอ้มีเสียงแล้ว
เข้าใจยังไง
ใช่อ่าอ่า
ไปอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวลองลองชุดนะครับลองชุดไทย
เป็นเด็กเป็นเล็กทำไมเสียงใหญ่แท้
นี่
กลัวมากเลย
อืม
ดูดู ดู ไม่ตายเลย เทพเจ้ากลัวช้าง
เดี๋ยว
เทพเจ้ากลัวช้าง
มามีสวยมามีแต่ชุดไทยแล้วสวยมาก
มันนี่ เป็นไรมันนี่
เออ
มามามา
ฮะ หาอะไรอยู่เป็นไร
มาเชือก
เป็นไรลูก
กลัวมันนี่
เขาไม่ได้พาไปเดินไหนหรอก
เออไปบ้านล่ะ
ไปบ้านล่ะใส่โชว์แม่แม่นี่ไง
อืม
อย่าดึงลูกไม่ดึง
ดูดูดู
ไม่ดึงลูกไม่ดึง
กลัว
ไม่ดึงลูก
มากมี
ยายจะตกใจพี่เห็นปะ
ใครร้องหรอ
ชุดสวยมาก สวยมากเลยค่ะ
อาบูมัน
ตัวเล็กแต่เสียงดัง เป็นไร
โอ้นี่เชือกอยู่นี่ นี่เป็นไงล่ะ มามีสวยไหม
ยายจะตกใจพี่แล้วเห็นไหมดูมาจะตกใจพี่
วันนั้นใส่กระตากับยาย
เหรอ
พี่มากมี
เราจะจับได้
ดิ้นมาก <laughs> แต่จะใส่ได้นะครับ
มันนี่เออ เป็นไรเหรอ
อี
เนี่ยดูดู
เป็นไรคะ
เป็นเด็กเป็นเล็กมีเสียง
ไหนอยู่ไหนเชือกน่ะ
อ่านี่นี่
เอานี่
เออ
อี
นี่ค่ะ
โอ้นั่นนั่น
วันนี้นิ่ง
นิ่งมาก
เออ
เออ
อยากสวยไงเห็นน้องสวย
นิ่งมากเลยอ่ะ
น้องสวยอยากสวยนะครับ เอ๊ะดูดูดู
แหมมาปักอะไรล่ะ
นั่งตรงเนี้ยกลัวดีๆอะไร
เป็นไงล่ะ
ใส่ซอง
สวยไหมเอ้ายายสร้อยเป็นไรยายสร้อย
เอา หัว
ฮะ เห็นไหม
ไม่ใส่แล้วอู้มีแต่เหรียญเลย
อืม
อันนี้ใส่แล้ว ใส่แล้ว
ฮะ มาเรื่อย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 
เดินมาเดินมา
เอามีไหม เอามีสวยนะครับสวย เดี๋ยวจะพาไปแห่งานกฐิน
เข็นกระถิน
ชุดนี้แห่งานกฐินได้นะสวยมาก
ได้สวย
ชุดสวยๆจากพี่อุ้มบุญนะครับ
สวยเลย อ๋อพี่บุญเหรอ
พี่อุ้มบุญ พี่อุ้มบุญฝากชุดมาให้
นี่ต่อต่อไปต่อไปก็ต้องมีชุดของ คุณยายทั้งสอง
อืม
แล้วก็คุณแม่โบด้วย
ยายโบด้วย มาเว้น อ่ะขาด้วย ดูนะครับวันนี้เหมือนมายืนถ่ายอยู่ตรงนี้ ครับยาวมากก็ตัดหน่อยนึงตัดแล้วก็เข้ามามันจะดูไม่น่าเบื่อ ออกแล้วก็เข้ามา
ใส่มาแล้ววันเนี้ยใส่มาแล้ว
ดูตอนถ่ายเสร็จเลยก็ได้แต่งตัวเสร็จ มือยา
อ่ะ
มือยา
อย่า
เวลาช้างมันดึงดึงนี่ก็ถ่ายได้ เพราะมันจะเป็นภาพน่ารักน่ารัก
ทำไมหนูไม่ชอบเหรอคะ
เฮ้ยสวยสวยมากเลย
สวยมากเลย
สวย
เหมือนประเทศ
เออ
มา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 
สวยมาก
เอานี้มา
หนูหนูหนูซ้อมหนูซ้อมแต่งตัวไว้พรุ่งนี้ค่ะ
เออ
อ้าวอย่าเพิ่งดึง
อ่าดูมือ อ่ะแกะแล้วหนึ่ง
อ้าว
งาน
เอามันนี่เป็นไรลูกมันนี่ เห็นพี่บ้างมีสวย
แกะทำไม
อ้าว โอ้ ไปเลย
เดินวุ่นวุ่นนั่นแกะแล้วสอง
มานี่
มัน
อ่ะ จะยอมจะยอมให้ใส่หรือเปล่า
เอาใส่ข้างหลังก็แกะข้างหน้า
อยู่นิ่งอยู่นิ่งลูกอย่าอย่าแกะสวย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 
อยู่นี่
สวย สวยสวย
แกะแล้วหนึ่ง
นั่น
หนูไม่ชอบเหรอคะ
เฮ้ยจับกอด
สวยด้วย
กอดมือเขาไว้ดิ นั่นน่ะ มันนี่รถมากเลย
มามีมามีสวยลูกสวยเชื่อพ่อลูกสวย
สวย
เชื่อพ่อลูกเชื่อพ่อ
เร็วเร็วเร็วเออ
เออมามา
เป็นระวัง
หลุดหมดเลย
มัน มากมี
เออมามีโอ้ดูนะครับสวย
สวยมากเสร็จแล้ว
มามาสวย
สวยมาก
อย่าเพิ่งแกะ
เอาไปช่วยยืน
สูงอ่ะสวัสดีสวย
เอายืน ยืนยืนยืนสูง
อ่ะสวัสดีสวย
สูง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 
หวย
สูงสูงแหน่
หวยไทยแม่
สูงสูง สูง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 
สูง เย้
เฮ้ยอย่า เอาสูงสูง
เอาอีกเอาอีก
เอาไหมเอาไหมเอาไหมสูง
นี่ค่ะ สวยมาก
สูงสูง สูง สูง
อ่ะสูง
สูง สูงฮึบ ฮึบยืน ยืนยืน ยืนยืน ยืนขึ้นอ่าหนึ่งสองฮึบ ฮึบ
หนึ่ง
ฮึบ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ ยืนยืน
เอ่อตั้งท่าอยู่
ตั้งท่าอยู่กำลังกำลังกำลังรวบรวม
<laughs> กำลังรวบรวมกำลัง
กำลังจะดึง ขึ้นขาอามาไม่ใส่แล้ว เออ
ใส่แต่ขาหลังนะ
ใส่ไปขาหลังก็ได้ อ้าว ได้ชุดสวยๆนะครับ
น่ะ
นี่พาพา พามากมีเดินเดินโชว์ชุดหน่อย อันนั้นเหมือนไทยทั้งนี้ มามี
หนูยังไม่ได้เดินเลยหนูจะแกะแล้ว
อันนี้จับมือพ่อเออจับมือพ่อเออ มาจับมือพ่อมาเออ เออมา มาเออมา เออมา เออชุดสวยนะครับชุดสวยแต่จะตลอดงานไหม นี่ อ้าว อ้าว ประชุม ประชุม action นะประชุมบน ตึง ตึง ตึง
สวยมาก
สวยสวยไหม
สวยมาก
สวยนะครับแต่ให้แม่แม่ดูสวยนะครับ
เหนื่อย
เหนื่อย คนใส่นะเหนื่อยอ้าวชุดอามามีอามันนี่อยู่ข้างใต้
มานี่มานี่ มานี่มานี่แล้วมาใส่
ชุดอยู่ข้างล่างแล้ว
ดู มันนี่มา
ไหนหนู
โอ้ยดู
โอ้ ยชุดกระโปรงลากดินกระโปรงหนูยาวไปบ่
คือเป็นเจงซี่นี่มันต้องอย่างนี้ลูก อ้าว สวยนะครับสวยเออ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปประชันความสวยนะครับระหว่าง พี่กับน้อง อืม
ขาใส่ได้แค่ขาหลัง
ฮะฮะ เฮ้ยมานี่ นี่ฮะ
เข้าไปหา
เข้าไปเออเข้าไป เข้าไปประชันความสวย นี่ ว้าวนะครับพี่มันมีสวยมาก อ่ะมันนี่ก็สวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มากมี มากมี ดูนะครับ สองพี่น้องมาประชันความสวย นี่พี่มากมีกับ อะมันนี่เลย <laughs> ใส่ขาหน้าไม่ได้นะครับแม่แม่ดึง ดูนะครับ มีสวยไหมจ๊ะไม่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 อย่าอย่าลูกอย่าเออนั่นแหละแน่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  ดึงดึงดึง
อย่าดึง
อย่าดึงอย่าดึงลูกอย่าดึง ไอชุดสวยจะตายดูอ่ะอู้ สง่ามาก ดูมันนี่ มันนี่มันนี่หนูก็สวย
ตากที่นอนเขาก็จะดึงลง
เขาจะดึงลงนะใส่ง่วงนอนปะ
ตากไว้ก่อน
นี่ สวยนะครับดูดูมันนี่ มากมี มากมีอย่าดึงลูกอย่าดึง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  อย่าดึง นี่มา อู้ พี่พี่มากมีนะครับสวย นี่ จะมันนี่มันนี่ก็สวย อืม